กลับมาเคาะสนิมตีนซ้ายบรรลือโลกหน่อยสำหรับเมสันกรีนวูดละครับ โอ้โอล่าสุดเลยครับ เจ้าตัวก็ออกมาวอร์มเคาะสนิมหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงเท้าขวาเท้าซ้ายการ dribbling การหลบไอ้ที่การต่างๆนะครับ แต่พูดกันตามตรงต้องเคาะอีกเยอะเลยแหละครับ เพราะว่าไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่เห็นไหมครับ จังหวะนี้เท้าซ้ายบรรลือโลกของจริงครับแม่งทะลุ เมสันกรีนวูดซ้อมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังครับ คือตอนนี้สถานการณ์กรีนวูดกับแมนยูไนเต็ดเหมือนว่ามีการตัดสินใจกันแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเอายังไงดี ปล่อยออกหรือเก็บเอาไว้ครับสองทางนี้แหละครับ แล้วแมนยูไนเต็ดครับจะออกมาประกาศแน่นอนครับ ก่อนเกมแรกในพรีเมียร์ลีกที่จะปะทะกับวูฟแฮมตัน ก็มีการเปิดเผยคลิปแล้วครับ ไม่นานนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ การซ้อมการยิงประตูของเมสันกรีนวูดก็เล็กๆน้อยๆครับ มันคือการเคาะสนิม ลูกนี้ตะบันด้วยซ้ายบอลไม่แรงครับ น้ำหนักยังไม่มาครับ ยังไม่กลับมา หลังจากโดนแบบว่าเรดว่าคดีไปถึง สิบแปด เดือนกลับมาวอร์มกลับมาซ้อม เท้าซ้ายลูกนี้เขาเข้าไหม เข้าครับ แต่ว่าไม่ และการยิงนะครับ เท้าซ้ายไปแล้วเท้าขวาแล้วครับ ลูกนี้จอจอครับ เข้าไหม เข้าครับ แต่ก็ไม่รุนแรง แล้วก็มีการหลบสิ่งกีดขวางนะครับ เพิ่มความคล่องตัวหน่อยกลับมาเคาะสนิม ก็เรียกได้ว่าทำได้ถือว่าปกติละกันครับ อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าก็อยู่ในช่วงเคาะสนิมก็ธรรมดา แล้วเมสันกรีนวูดครับหลบสิ่งกีดขวางมาวิ่งครับ จับบอลยิงด้วยซ้ายตีนซ้ายบรรลือโลก ยังไม่กลับมานะครับ ถามว่าแรงไหมลูกนี้ แรงครับ แต่แรงแบบควบคุม <laughs> ยังไม่ได้ครับ เหินข้ามคันออกไปไกลทันทีอาจจะเป็นการยิงจ่อๆด้วยซ้ำแล้วจังหวะเมื่อกี้ก็คือยิงจอจอด้วยซ้ายเหินข้ามคานไป เจ้าโตก็ไปวิ่งมาใหม่ครับ โอเคไม่เป็นไรวิ่งอ้อมสิ่งกีดขวางกลับมายิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ ก็เบาครับ แล้วก็เป็นผู้รักษาประตูที่เซฟได้ไม่ยากเลย ก็ต้องมาติดตามกันต่อเลยครับว่าสถานการณ์ของกรีนวูด ออกไปหรืออยู่ต่อยูไนเต็ดจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ เด็กผีคิดว่าควรเก็บเขาไว้หรือปล่อยเขาไปล่ะนะครับรวมไปถึงนะครับ ก็ต้องมาดูว่าหากอยู่ต่อจริง จะเรียกความฟิตได้เร็วแล้วกลับมาถึงจุดเดิมเนี่ยระยะเวลาตอนไหนนะครับ เด็กผีคิดเห็นอย่างไรกับเมสันกรีนวูดอยากให้เขาอยู่ไหมเม้นมาบอกกันหน่อยสิครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ แอท หนึ่งแปดแปด เอเชียครับ